แลเจะแม่นแก๊สที่ว่าใส่ลูกปืนหรือว่าเป็นอาวุธอันหนึ่งโอ้ตัวใหญ่เลยกระเล่นนี่ดยเี็บร้อยแล้วแต้มที่สองเขาลกอันนี้โอ้ลลยดีโอ้ได้ก็ผลเด้อพี่หน่อยเลยโอ้ปากกางไล่ด้วย สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาขึ้นผู้คับนายพระบาจิมหาหล่อลันแรงและสีหายามมองยามเบ็ดลงเลยเพราะว่ามองเบ็ดมาใส่กันแล้วเปิดใส่อยู่ทางลุมคนปะกำลังสิไปหล่อลันแรงเหมือแถวเจืยผู้ตัวนี้บันแท่ก็เหาะมันกินหมากอย่างเเขียวหงมกระฝ้ายบอถ่ายเมืองไทยที่ตามพี่น้องเลยพอฝนก็คืออยากตกกันไปล้วมาจีหล่อพระกันหล่อขึ้นไปทางขแต่นเจเชียงลุกเสียงหนูเงียบกิ๊บอยู่ อยู่หลายขนาดจะรอเรียบเข้มหยวยเด้อขอจิไปน้ำแข็มนน่เด้ออย่าก,กับกันให้เป็นรอเข้มหยวยซะ้าจิไปน้ำเจอยู่ผู้นี่ตีนผู้ตัวน,นี่พอได้ยินเสียงนกหงสีอยู่ เศษสากสงค้าพี่น้อก็อจะเป็นแบบกระทังหรือว่าแบบมอนใส่ลูกปืนหรือว่าอาวุธอะไรต่างๆอันใดหนึ่งนี่ยังเห็นอยู่ขลอมากอยาเงียบิดจุ อลน,นี่ก็ชุดหนึ่งกันเอ้วไงนี่แก๊สนะเจแมนแก๊สที่ว่าใส่ลูกปืนหรือว่าเป็นอาวุธอนันหนึ่งพรูซึกว่าผ่านมาหลายปีเติบเลยหลายสิบปีพรอนผูโนเพะนี่ถวยหมอนอย,อย,อย่างอยู่สากถวยสากเงีเ่ยแสดงว่าแถวนี่แมนบอนที่ว่า บอลก็ผักเส่านะเพราะว่าห่างกันบนประมาณห้าสิบเมตรกับทางเราเห็นบอนหนึ่งแล้วบอนที่สองอนี่ก็ซีเมนเกลววายหรือเปล่า,ายังจางไปหน่อยเพราะมันแตกมันดนแหละเอาสิหลอไปทางนี้ก่อนเพราะว่าขึ้นแพทชุดแล้วมันสิมีเจอไอ้ผู้ใหญ่อยู่าเดี๋ยวจะขว้งถ้าฝผนัดกันนายผ่านเนาะเสียงไก่ขัน ททางพอดีเลยดูคนเราฝากหวยเอาสุลลอไปตามเสียงมือก่อนแต่ว่านายผ่านไปกระจอะไปชักเบอร์มันย่เบื้องนั้นคนเราฝากเอาสุลลรอโขกไปทาง หอยอดคอนแค็ญนี่แสบแได้หนี่เลยรสชาติที่มันหวานหน่อยหนึ่งเอาไปออดไปแกงใส,ใส่ปูใส่ปลาหรือว่ากระหอกใส่สีนใส่ไข่นี่ก็คักนะี่เห็นบหมหยอดอ่อนๆเบีย้ยมันกบ็บไปอึดแถวนี่ถือว่าเป็นอาหารปลาชนิดหนึ่งถือว่าแสบนี่ท่านันก็แมนเบีย้ยมันถแถวแคมหัวใจชนนั้นเปลี่ยนพวกท่านนั่นเป็น,นปลาอยู่ ฮ่าวั่มีเวลาเก็บซื่อเพราะว่าอย่างมันคำจนละนอนสิเป็นหละ่อละทางพอดี Ah, bỏ hết có cả bột này dày cả nào phi nông ơi cả nhà mình truyền mà cứ chỉ cả họ vào mồ nước lẽ mà theo này Phán bộ tiền này có cứu, lái เอาสิรลครับก่อนออกทางเพื่องีน่นายพานทำไปถ่ายยุลุ่มเลยวะพวกเราไปเห็นุกงหมากใหม่มันกินมันไปพกถ่าเลยฝนก็คืออย่างมากพี่น้องไอ้โูวเคี้ยวกลุ่มมา,าบัดทิมองเห็นยังได้ย,ยินเสียงไก่น้ำเสียงไปกระมิดโอ้ ยากำลังเคี้ยวง่ามไปหน่อยเว้ยโหทา่ามูแต่เกา่าเขาไปหล่อใช้กาัาบเบื้องนั้นแต่ว่าปีนี้ยังหมดเไปมันก็บกบมันเป็นีนเพราะมันเป็นเปิดสนั้นผู้ของผู้ที่ว่าไปแต่ละเถื่อคนละฝากกัน ในผ่านเราอยู่หลุมพุเ้ามาหล่อสุดหวยเลย สีล่องไปเจียกระหอกกับพี่น้องเลยบางเทอมันเขาเ้าหากันเห็นกุขาปลาล่องเบิ่งมแต่มันสิติดหรือบอหรอกเฮียนน้ำพันเติงอันนี้ค่ะโอ้ว่าสิติดวิสานกันเผื่อดีบ่ขันว่ามันเข่าก็แสดงว่าติดถามว่าเข่าก็ถือว่าเฮาเยียนบ่ติดแต่เฮียนน้ำพันใหม่แบบพอกันว่แหละสีล่อเจอไอ้ตัวนี้ลงงายหัวยตัวนี้เพราะมันเป็นป่าเป็นเทอมเลย ta lên cái đằng này chắc tay đúng không cứ là tốt đồng này Ui, nhẹm lội โอ้ตัวใหญ่ด้วยก็เล่นนี่ด้วยนะข้างในจากสามซีโตนี่ลาบกระอิมอนนี้ฮะก็เห็นตัวหนึ่งเขาเจียกระหอ,อกแล้วมันเข่าแั่เมื่อไหร่ก็เล่นได้ห่อเหยียดเสียงกระหอ,อกหนี่โอ้ยออชุดยอดเขาจะไปวางนั่นเองเพราะว่าได้ยินเสียงอีดอิดจูด่เขาเจียแล้วมันหอกก็เล่นนะเขาจะลองไปหลอกบุ่งเรียบร้อยพี่น้องเลยนกกระแซวซีโตะและตก บัวเสีห้าเห็นได้บอกมันนิงเขายิงมันได้เลี่ยนก็เลยมันห้อบัวเนี่ยนี่เสียงครอกกรบัวมันห่ออีกช่งใสกันสีโตหยิงตกเ๋ยวขับไปเบิ่งมาเซ็นเบ,บอร์สี่บอกอยู่ผนยังห้ออยู่นี่ปลายก็กระบก,ก่อนแต่ว่ามันไก่พมดตกก็คือเสียห้าบ่เห็นขนาดอยู่นี่นมันงปิดปลาไม่ไหลเจักสีเนี่ยเลยอยู่นี่ตัวหนึง่งอยู่หันตัวหนึง่งเดี๋ยวยุ่สร้างเัื่งช่อง ฝากไว้บางน่ะเอาชิไปหาก่อนจนนั้มันคำนะฮะวัเห็นบาดซีได้พี่น้องเฮ้ยนี่นี่เต็นทุกเซี่ยวอันนี้นี่พี่น้องเว่ยสี่ตัวหาตัวมันโม่มันเป็นซิฟนี่จับอยู่นี่เขายิงปักตอกปอกตกอยู่นี่สองแล้จุดปลายก็ขบตัวนี้ตัวหนึ่งกับอยู่นี่ตัวหนึ่งเลยตกเลยตัวนี้เห็นเลย รุ่นได้หาอยู่วันอั่าเาเห็นกับปายตัวนี้มันตกลงนี่เพราะว่านเป็นปลาไม่ไรมันตึ๊บมันยังมองไรอยู่โอก็หอกพี่น้องเอ้หน้องใช้กระหอกยูพุนป้าโหกระหอกเต็งดิพุนมาค่ะจะลองต่ออีกก่อนปุ๊บกระหอกยูปลายนะพุน สีส้ยิง่งนี่โอ้สิได้ดีอย่เนาะก็ออกอยู่ใกล้อยดิผู้นั่นมาแล้วมาแล้วดับแลวดับแลวดับแลวโอ้นกกระโหลกพี่น้องเอ้ยหามันยากอันนเขาอย่าปฏิบัติเดียวไปเลยนกรกระโหลกกลนอันนั้นนะม,มนันเป็นก้นแดงตัวไล่ไล่รุนนะรับสองกันว่าความใหญ่ห้องจากก้นแดงมาโอ้ต้านายอยอะกับนี่ มันเขียวคือบ่แม่หาบ่าเห็นโอ้ยหานกเขาก่อนจ้นค่ําแล้วสิบ,บ่เห็นนี่ก็จักสิเห็นด้อบักตกพูครับผมมันตึกดพี่น้อยมีแต่มันตัวใหญ่นั่นแหละก็ตัวสีดำาสิสิหาง่ายนี่ไข่ไก่เขียอ๋อแต่กพุธิ cho nó tèm không nút cái nếu lai đi thả bên bên phẳng là xong tôi chắc sẽ hay hết nữa bỏ nhìn khám phá chỉ lọt lọt luôn phải không này đấy thế là tôi พอพอมจับงานเดียวมันก็จะไปบกไกตัวที่สองกันโอ้ยแค่หนึงยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องเลยจักโต๊ะใชตัวหนึ่งเพราะว่าจับงานเดียวกันจะเป็นโต๊ะบนไกงานนี่งานหล่นๆนี่คือนายจะกโต๊ะแถวนี้เห็นหินตัวหนึ่งจับงาเดียวกันแต่ว่าตัวที่สองหายังหาบ่เห็นนี่ มึงเลือกหองหาก่อนบัเห็นพี่น้งองเลยตัวที่สองจับบอลเดียวกันโต๊ะลงบอลเดียวกันห้าบัเห็นตัวหนึ่งมาตัวนี้ประยชนก๊าบหนิห้าเห็นว่าตัวที่สองนะห้าหัเห็นเมื่อยแลหละห้าจุดเกี่ยวไปงูมาสามสีลบละมวนเวียนแถวนี้ต้องก,กกกะอยู่กัาบหนิอ่ะมิต้เอาสีหลอ,อกกลับก่อนหาในผ่านไปนก่อน แต่ทีธาเคคพิ่นอยู่แค่เพิ่งไปหายาเบ็ดยาหม้อ,อ,อเพิ่นโอ้ว่าเป็นแนวไรเฮามีสองอย่างเพราะว่าขาดลัดแรงบ่ได้แล้วก็สิไปหาอหาศัยเบ็ดใส่หม้อคนเนี้ยแต่ว่าเท่าไหร่แล้วหนุกสามสี่ตัวก็เล็กตัวหนึ่งหาแนวไรกับบเห็น ในพานเข้าไปยามมองเลยวะมีแต่เขาสีหล่อกรับแล้วก็ไปถาบนที่แคมพอกระหอกมันหนักคำปวดพี่น้องเอ้ยยิ่งบวถึกบวเห็นหุง่งคาเตเว่น,หน่หคือจะคือมือหนาชิมพกมันไหมไม่กินหมากขาวๆเลยหล่อตามใช้หวยในพานเป็นว่าเห็นกระหอกสองตัวขอยิ่งบวชถือกันนะเป็นกระทางสีหล่อไปยามโม่ เอาเธอสิตถาเป็นยูงไงแล้วก็วมึงเธอสิตลอกอาการแถวนี้พอกุ้งหมากำันคำโผล่ไปหน้องเลยแล้วก็หอกเขาค้ำเลยเบ้นหงิขากะถาเบิึงปลามองแล้วเผื่อ,อ,อนะจะเป็นอะไรไปพยายามเบ็ดจะม,มองไปในผ่านมันก็สิมาเลยพยายามมองยำเบ็ดไปเล็กมันได้บ่กนี่ไงขากู่บ่ามันบ่นีพอได้กินอยู่ใส่จ้าหัวมองนะ่ะ ในว่า 3, 4, 4, สามสี่หัวตองหัวตองหัวเออกระเบ็ดบ่ใช้อย,อยู่ทางไหนต่างเด้อโอย้ยนายก็ฝนเด้อพี่น้องเลย <c oughs> เออประกังง่ายเนูแต่ประกังเออประกัง,งก็งปลุกพี่น,น้องจ้าบอกกระปูมีอีกมาจักนี่ถักพปูแลทาเบงบาดเมื่อหอดเือนพอดเนี่ยเพราะว่าเขาสีดรอกรับถเถอะทาหอดเือนเพิ่นจังเบืองแบบน,นยายช้ำเลาต้องมาสีดรอกรับก่อนเพราะว่า ตอนเนี่ยกับแปดมุ้งปลายแหละผ่านเพ็่นเป็นอะไรป่าโอใครบังเบิง้งคืออยู่บ่ลง,งานเฮาตัวนี้ในนุกสามโตก็กว่าเล็ดผัวเพื่อนอ <laughs> นอยใหญ่เก็บเบิดบ่าจังมือ,อเรือนี่กระปูพรับเกาะมีหอยเม็ดนั่นอีก่ะ เบิ่นอังกฤอบไปแน,น่เลยไ่ได้กับผู้เออกับผู้หินเนาะนดินดูว่ารบบจักประคอประลุปลาหวยป่าหอ่อถือมองก็เบ็ด <c oughs> เพลินมานไดดีเพลินเลนยฮ <c oughs> ะเลือกมึงเบิ่งแยกเบิง่งหะไม่ได้น,น,นั่งเยยะโต๊วผู้บนรล จะได้ปลกุกแตจับตัวผูอ้อ่ะหมิงมักเล่นกันได้เลยลก็วลายตัวอยู่เลยเออมันไม่ตายยักตูวเนาะปลาเป็ดลาหมองยตัวมันตายยช่ไหม <ปะ S 1> ตูมันสตายเลยคืนมันก็ปากมาจาก แล้วจะโตคนสองสี่หกแปดมัดตัวลยลายไม่ถนัดเลยปิบัติกันี่กันพูดโอ้กระปูเพิ่นสามุกโตเล่นี้จะมาแข่งอยู่แล้ว ไปรูปบานเราทมาเนี่ยเอาปรูปก่อนเราจะทีมนี้ทีมนี้นั่นนงสบายชักตัวชมเปโลเนทกับชักตัว แรกนี่ขายคือปูทะเลานปูนี่ใช่เว่ประกังเราใช่ช่องปูด้วยเสบายก็ได้ยูได้กินยด้ถัหา เพราะเป็นแบบทกตาเลส มพอแหงก็พอเถอะเนี่ยแต่นี่เรกไฟลุนชื่อดดว่าสุขวัฒชื่อว่าหาอยู่หากินไปเลยไม่รัดแรงก็ได้อยู่น้อยนึงแล้วับปูปลาหน้าหนักผ่นไ็ได้ผ่านไปือว่า หลายคน10-12ตัวกลุ่มอยู่กลุ่มกินอยู่ขาดชองขาสำหรับเสถียรยืนชูม,มือนี่เฮาก็บเได้กลับก่นอนเพราะว่าเฮากละรอเมื่อเอกขี่รถเมื่อเอกประมาณ10นาทีก็าอดบอลอยู่เฮาแล้วก็เพราะว่าเฮาออกมาหับเพิ่นคลิปนี้งกับเชฟวิทไปทำเป็นก่อนพี่น้องเลยพอกันคลิปหน้า